เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับคลิปนี้ลุงก็หนีมาเล่นเกม Black Clover นะครับในเซิร์ฟญี่ปุ่นนั่นเองนะครับลุงก็ดำเนินเรื่องมาถึงฉากที่ต้องสุ่มกาชาแล้วนะครับลุงก็เลยจะมาอัดคลิปสุ่มกาชาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับก่อนที่ตัวเกมเขาจะเข้าเซิร์ฟไทยในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับแต่วันที่แน่นอนเนี่ยยังไม่ทราบเหมือนกันว่าวันไหนนะครับในช่วงนี้ลุงก็จะมาลองเล่นไปก่อนนะครับอันนี้จะเป็น ไอ ดี ทดลองเล่นนะครับเขาจะให้สุ่มกาชา ยี่สิบ รอบเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างแล้วลุงเนี่ยจะเอาตัวอะไรเข้าทีมบ้างนะครับ เขาก็จะให้ตั๋วเรามาท่านผู้ชมจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่เราเริ่มเล่นใหม่นะให้ตั๋วสีแดงมาหนึ่งใบนะครับเราสามารถสุ่มได้ ยี่สิบ ครั้งนะครับยี่สิบ รอบเนาะเท่ากับว่าถ้าสุ่มหมด ยี่สิบ รอบเนี่ยเท่ากับว่าสุ่มกาชา สองร้อย ครั้งเลยนะท่านผู้ชมอ่ะ เราได้ คัมภีร์สีม่วงมาหนึ่งใบแล้วนะครับ
王族シルバ家の力を。私が銀翼の大鷲団長ノゼルシ。
มาแล้ว นะครับตัวแรกที่ลุงได้ก็คือหัวหน้าหน่วยอินทรีสีเงินนั่นเองนะครับอ่า ตัวแรกนะท่านผู้ชม ปึ๊บสีม่วงอีกใบหนึ่งเราจะได้อะไรอ่าได้เป็นการ์ดนะเอ่อตัวละครตัวนี้ลุงลืมชื่อเหมือนกันนะดูการ์ตูนแล้วไม่ค่อยได้จำชื่อตัวนี้นะครับเพราะว่ามันก็เก่งนะถามว่าเก่งไหมก็เก่งอ่ะเออแต่ลุงจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวเรา skip มาเลยดีกว่านะครับ อันนี้เราก็สุ่มรอบแรกนะครับอันนี้ก็สุ่มรอบแรกมาแล้วนะท่านผู้ชมมา ตัวละครที่เราได้ก็คือนี่เลยตัวนี้แล้วเขาจะบอกไว้ว่าทางด้านขวานะเราสามารถสต็อกไว้ได้นะครับ เราสามารถสต็อกได้ว่าเราจะเอาการสุ่มครั้งไหนนะครับเนี่ยเขากำลังสอนอยู่นะท่านผู้ชมอ่ะ โอเคถ้าเกิดว่าเราถูกใจแล้วเรากดทางซ้ายนี้นะที่เมาส์ลุงวงวงไว้ถ้ายังไม่ถูกใจเรามาสุ่มต่อนะครับให้ครบยี่สิบรอบก็ได้แต่ว่ารอบไหนที่เราลังเลว่าจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้เราสามารถกดกดมุมด้านขวาได้นะครับด้านขวาตรงนี้เพื่อสต็อกไว้เหมือนที่เขาสอนเราเมื่อกี้นะ อ่ะเราไปรอบสองซึ่งรอบแรกลุงเก็บสต็อกไว้แล้วนะครับ ถ้าไม่พอใจเนี่ยลุงอาจจะมาเอาชุดแรกก็ได้นะครับ เออท่านผู้เฒ่าหอเวทมนต์ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมีอีกม่วงไหมโหมันมีโอกาสที่จะออกสองม่วงนะแต่ว่าจะเป็นม่วงของตัวละครแล้วก็การ์ดของตัวละครนะท่านผู้ชมอันนี้เท่าที่ซุงสุ่มมานะแต่ลุงยังไม่เคยแน่ใจว่าได้ตัวละครม่วงสองตัวเลยนะครับเฮ้ยรอบแรก
見せてやる。王族シルバ家の力を。私が銀翼の大鷲団長ノゼルシ。
รอบแรกเราก็ได้ตัวนี้รอบนี้เราก็ได้ตัวนี้อีกแล้วนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นตัว debuff นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเขาเขียนว่า debuffer นะจะเป็นตัว debuff นะครับ skill เนี่ยเดี๋ยวรอลุงเล่นอีกก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับเพราะว่ามันยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอันนี้อาจจะต้องแปลก่อนใช้แอปแปลภาษาก่อนนะครับ โอเคกด skip ข้ามไปเลย รอบนี้เอ้ยเราได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรองหัวหน้าหน่วยของเขาหรือเปล่านะตัวเนี้ยไม่แน่ใจ แต่ว่าก็น่าสนอยู่นะ ลุงขอสต็อกไว้ก่อนได้ไหมรอบแรกจะมีตัวละครอืม แต่รอบนี้รู้สึกว่า น่าสนกว่า น่าสนน่าสน เอาเอารอบไหนดี อ่ะเอารอบนี้ไว้ก็ได้โอเคสุ่มใหม่ ไปรอบที่สามนะครับเราจะสุ่มไปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมดูแหละเพราะว่าถ้ายังไม่ถูกใจลุงก็ยังไม่เอานะเออ เพราะว่าลุงมี ไอ ดี หลักของลุงที่เล่นอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเอ้ยนี่ไงออกม่วงอีกใบหนึ่งแต่ว่าเป็นการ์ดการ์ดของตัวละครแน่นอนนะครับ
我がライバルにふさわしい。
นี่หน่วยราชสีห์เพลิงมาแล้วนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยหรือเปล่าอ๋อเป็นน้องสามเป็นน้องสามของหน่วยราชสีห์เพลิงลุงจำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่เป็นคู่แข่งกับพระเอกของเราเนาะอ่า
貴様、なかなか面白いではないか。
แล้วเราจะได้อะไรปุ๊บโอ้ยการ์ดไม่ตรงถ้าการ์ดตรงนี่ลุงอาจจะเอาก็ได้นะอ่าอันนี้ไม่ตรงไม่ตรงสุ่มใหม่ ไปต่อ ปึ๊บปึ๊บ แอนิเมชันในการสุ่มก็จะเป็นประมาณนี้นะผู้ชมมีม่วงอีกม่วงไหมไม่มีอ่ารอบนี้ไม่มีม่วง เรา skip ไปเลยเพื่อความว่องไวนะครับ
何？おじさんの力が必要？
ไหนตัวไหนปึ๊บเอ้ยตัวนี้ก็โอเคนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเป็นตัว
おじさんも娘が三人いてね。
debuff เหมือนกันลดทั้งความเร็วก็ถ้าจำไม่ผิดลดพลังโจมตีด้วยนะครับ หลายๆคนก็เลือกใช้ตัวนี้เหมือนกันนะอ่ะประมาณนี้แต่ว่ายังไม่ถูกใจลุงไงเพราะว่าทีมหลักของลุงมีอยู่แล้วตัวละครตัวนี้นะครับ มีแอสตาอีกหนึ่งตัวซ้ำมานะครับ นอกนั้นจะเป็นการ์ดเนาะ อืม ยังไม่เอานะสุ่มต่อ skip ไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ม่วงม่วงม่วงเออไม่ม่วงอยากให้ม่วงอีกใบหนึ่งออกมามันจะเป็นอะไรที่น่ารุ้นมากเลย อ่าอันนี้เป็นตัวโกง <laughs> ฝั่งตัวโกง
俺様より強いんだろ。
เป็นกลุ่มพระอาทิตย์เที่ยงคืน จำชื่อตัวละครไม่ได้เหมือนกันอันนี้จะเป็นสายแท้งเนาะ defender บอกเลยว่าไม่เอาแน่นอนตัวนี้ลุงไม่ชอบ ลุงไม่ชอบอ่าไม่เอา เปลี่ยนไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skip ไป ขอม่วงอีกทีนึงเด้งม่วงอีกหน่อยนึงขอคัมภีร์ม่วงไหมไม่ออกรอบนี้ไม่ออก skip
見せてやる。王族シルバ家の力を。
ยังไงยังไงโอ้ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว
私は銀翼の大鷲団長ノゼル。
มาบ่อยเนาะ เฮ้ยได้เหมือนรอบที่สองอ่ะ เฮ้ยแต่มีการ์ดแอสตาด้วย มีการ์ดแอสตาสองใบเลย อันนี้การ์ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> อันนี้เป็นการ์ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อืม ยังไงดีอะ รอบนี้ก็น่าสนนะขอสต็อกไว้ก่อนปึ๊บ ม ชั่งใจอยู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขอคำนวณก่อนโอเคเอาก็เอา ไป ไปสคริปต์ไปเลยปึ๊บ ปึ๊บม่วงม่วงไม่ม่วงแล้ว ไป
素晴らしい絵が描けそう。最高の一枚を描
อืม ไอตัวนี้ลุงไม่แน่ใจเหมือนกันนะหัวหน้าหน่วยเอ่อลืมชื่อแล้วหัวหน้าหน่วยอะไรตัวนี้นะแต่ว่าอายุ เอ่อห่างกว่าแอสตาประมาณ สามสี่ ปี เป็นรุ่นรุ่นเดียวกัน เออไม่น่าสนเท่าไหร่รอบนี้ ผ่านเลย ปึ๊บ ปึ๊บม่วงม่วงอีกทีนึงไม่เด้งเลย ปึ๊บ
野蛮なお客には帰ってもらおう。
ไอ้รอบนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องหวังนะว่า
私が仕切らせてもらうよ。
หัวหน้ายามิจะออกเพราะว่าเขา fix ตัวละครไว้ไม่กี่ตัวไม่มีหัวหน้ายามินะต้องไปสุ่มตู้หัวหน้ายามิอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ตัว support นะครับเป็นสาย support นะ เป็น ผู้ใช้ skill ต้นไม้โลกนั่นเองนะครับลุงไม่แน่ใจเหมือนกันว่า skill เขาทำอะไรได้บ้างนะแต่ตัวนี้ก็น่าสนนะครับตัวนี้เป็นระดับ รู้สึกว่า tier จะอยู่ระดับ S หรือว่า เอส เอส นี่แหละนะครับ อ่าแต่ต้องดูทีมรอบๆก่อนเป็นยังไงบ้างโอ้ไม่มีตัว support ถ้ามีตัว heal อีกตัวหนึ่งก็ดีนะ อืม โอ้ยทีมนี้น่าสนทีมนี้น่าสน สองจิตสองใจซะแล้วสิ เอาทีมที่ลุงไอ้นี่ไว้ดีกว่าเปลี่ยนไปต่อดีกว่า ขอปึ๊บม่วงอีกใบหนึ่งไม่ไม่ม่วงแล้ว
野蛮なお客には帰ってもらおう。
ดูว่าเราจะได้
私が仕切らせて。
อะไรที่เราต้องการดีๆไหม อืม ยังไม่โดนใจยังไม่โดนใจไปต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห สีฟ้าออกสองเล่มเองอะถ้าสีฟ้าออกเยอะๆหน่อยน่าสนอยู่
素晴らしい絵が描けそう。最高の一枚。
อืม ไม่แหลมไม่แหลมอันนี้รอบที่สิบผ่านไปแล้วนะเราจะสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าลุงจะเจอทีมที่โอเคอยู่นะ ลุงถึงจะเริ่มเล่นนะอ่า อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
壊せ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 。
อ่า
俺様より強い。
แน่ไงเสียงเดิม เสียงเดิม สุ่มต่อ ดูซิว่าความพยายามของลุงจะได้ไหมก็คือ จะเป็นหัวหน้าหน่วย รุ่งอรุณสีเงินหรือว่าหน่วยอินซีเนาะ แล้วก็ขอยูโน่หนึ่งตัวแล้วก็แอสตาหนึ่งตัวเนี่ยลุงอยากได้ประมาณแค่นี้แหละเพราะว่ามันจะเป็นตัวซ้ำไงอะไรประมาณเนี้ย
俺様より強いんだろ。
ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสออกแบบนั้นหรือเปล่าเนี่ยแบบยูโน่แล้วก็แอสตาแล้วก็หัวหน้าหน่วยไม่ว่าหัวหน้าหน่วย สองตัว ตัวไหนก็ได้ จะมีโอกาสออกแบบนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ยรอบนี้ฟ้าสามปึ๊บโอ้โห ม่วงไม่เด้งอีกรอบนึงเอาตัวเดิมมารัวๆเลย
壊せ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 。
ไม่เอาอ่ะ skip ไปเลย
俺様より。
ปึ๊บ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 ไม่มีที่ชอบเลยไม่เอา สิบสามรอบไปแล้วนะครับ skip ปึ๊บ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 ฟ้าสองม่วงหนึ่ง ม่วงไหมไม่ม่วง skip ไป
素晴らしい絵が描けそう。
โอ้โห
最高の一枚を。
เออไอ้พวกนี้ไม่ใช่การ์ดแต่ว่าเป็นตัวละครระดับ R เออลุงนึกออกแล้วเป็นตัวละครระดับ R ใช่ไหมเป็นการ์ดการ์ดหรอ อ่ะมาถึงรอบนี้เราก็ ไม่โดนใจเหมือนเดิมไปรอบที่สิบสี่แล้วนะไปรอบที่สิบห้ากัน รอบที่สิบห้าเริ่มแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟ้าสองม่วงหนึ่งม่วงเออนี่ไงม่วงมา มาลุ้นกันดีกว่ารอบนี้มาลุ้นกันปึ๊บ หน่วยอินทรีสีเงิน
見せてやる。
มาแล้ว
王族シルバ家の力を。私が銀翼の大鷲団長ノゼルシ。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม เป็นตัว debuff ปึ๊บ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 ตัวต่อไป ต่อไปล่ะปึ๊บ skip เลยแล้วกันปึ๊บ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 ตรงสายไหมเอาโหไม่ตรง ไม่ตรงกับตัวละคร ไปไปไป ไปต่อ อุ้ยรอบนี้ฟ้าสี่เลยนะฟ้าสี่ปึ๊บ
ただ強い者が生き残る。弱い者は排除する。
นี่ ตัวละครตัวนี้ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมเพราะว่าลุงจำ skill เขาไม่ได้เนาะ ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าก็ไม่เอาหรอกเพราะว่าไม่มีตัวละครที่โดนใจเลยไป skip ไปปึ๊บปึ๊บ ฟ้าสาม
何？おじさんの力が必要？おじさんも娘が三人いて。
โอ้ตัวละครตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว debuff เหมือนกันเนี่ยตัวนี้เป็น debuff ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไม่โอเคเหลืออีกสามรอบ เหลืออีกสามรอบสุดท้ายในการสุ่มยี่สิบรอบนะที่ขอให้สุ่มฟรีได้จนกว่าเราจะพอใจ ปึ๊บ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 โอ้โหรอบนี้เขียวอื้อเลย ฟ้ามีหนึ่งเองอ่ะ
見せてやろう。王族シルバ家の力を。私が銀翼の。
อืมไม่โดนใจอย่างแรงรอบนี้รอบที่สิบเก้า คลิปไปปึ๊บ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 โอ้โหฟ้าหนึ่งเหมือนเดิม
僕の研究の役に立ちたいよね。
คลิป อืมน้องแว่นนั่นไงจำเสียงได
わお、君も解剖して。
้ อันนี้เขาจะเป็น support เหมือนกันนะครับ support ไปในด้านของการเร่งความเร็วอะไรประมาณนี้เนาะพลังโจมตีแล้วก็เร่งความเร็วถ้าลุงจำไม่ผิดนะ แต่ว่าในทีมนี่ไม่ไม่โอเคไม่เอา รอบสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม รอบสุดท้ายแล้วจริงๆหมดแล้ว ม่วงสองเอ้ยม่วงหนึ่งฟ้าสองปึ๊บ
野蛮なお客には帰ってもらおう。
ดูซิว่ารอบนี้กับรอบที่เรากักไว้อันไหนจะดีกว่ากัน
私が仕切らせてもらうよ。
ปึ๊บ โอ้โหไม่มีแอสตากับยูโน่ออกมาเลย อืมก็คงต้องเอาแหละ แต่ว่าจะเอาเป็นทีมนี้นะ เอาเป็นทีมนี้เพราะว่ามีแอสตาการ์ดแอสตาสอง โอเค โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็สุ่มจบไปแล้วสำหรับการสุ่มยี่สิบรอบนะครับแล้วเราก็ได้ตั๋วที่จะ มาสุ่มตู้ยามิได้เพิ่มนะครับหรือว่าตู้ราชสีทองคำตรงนี้ได้อีกนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมจะสุ่มนะก็คือลุงยังไม่สุ่มแล้วล่ะเก็บตั๋วไว้นะครับอันนี้ก็สุ่มให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆว่าก่อนเกมจะเปิดเนี่ย เขา ให้เราเปิดกาชาได้กี่รอบแล้วเอฟเฟกต์การสุ่มเนี่ยเป็นยังไงนะครับลุงก็จะมารีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับโอเคคลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ